ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าวันเสาร์ครับผม เมื่อกี้ลองถ่ายสดดู จะถ่ายยาก ก็ยังไม่ชินกับการถ่ายสดก็เลยแป๊บๆก็เลยทิ้งไปนะครับผมเดี๋ยวมาดูชมเช้าวันนี้ครับผมเดี๋ยว ดูแล้วก็ผมก็จะไปถ่าย งานโครงการโคกหนองนา ให้ได้ดูเผื่อท่านไหนชอบนะครับผมเดี๋ยวมาดูชมกันก่อนครับผม ตัวนี้ที่ผมปลูกวันนั้นนะที่ปลูก อันนี้เอาไม้มาปลูกร่วมกัน ตัวนี้จะเป็นดอกโซนสีแดงนะจะสีแดงนะตัวนี้ไม้สีขาว ก็ดอกยังบานอยู่นานครับผม ส่วนไม้ต้นเล็กก็แบบ ที่ไม่สมบูรณ์นะก็มาเสียบแล้วก็มาทำ ก็จะได้ดอกมาประมาณนี้นะ ตัวนี้ด้วย อันนี้รอให้ปุ๋ยถ้าให้ปุ๋ยแล้วก็ไม้จะมีความสวยงามอีก แบบนี้ อันนี้ไม้ยังไม่เท่าไหร่นะเราให้ปุ๋ย มันจะมีปุ๋ยเร่งดอกด้วยเร่งสีด้วยนะครับผมมันก็จะมีปุ๋ยหลายตัว แล้วก็ปุ๋ยที่จะทำให้ชมเราสวยงาม แล้วก็ มีกิ่งมีช่อเยอะ ก็มีปุ๋ยหลายตัวด้วย ตัวนี้จะสีขึ้นหน่อยตัวนี้ได้กิ่งด้วย ต้นนี้จะตัด น่าจะตัดเย็นนี้ครับผม ตัดเสียบเพิ่ม จะได้ไม้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะๆ อีกต้นหนึ่งอันนี้จะเป็น มังกรแดงต้นนี้ สวยนะ มีความสวยมางามนะครับผม ก็มีไม้แปลกๆก็ ยังไม่ออกดอกนะ ไม้ที่ผสมใหม่ทำใหม่ก็ยังต้นเล็กอยู่ตรงนู้นครับผม ยังต้นเล็กอยู่ ต้นนี้จะสวยต้นนี้ ต้นนี้คือไม้ขั้นแล้ว อันนี้อีกไม่นานก็จะตัดกิ่งได้แล้ว ก็จะเอาไปทำสายพันธุ์ต่อ ส่วนไม้แพนซี อันนี้เริ่มให้ปุ๋ย อันนี้เริ่มให้ปุ๋ยครับผม อันนี้จะเป็นดอกของโชกุน ก็จะใส่ในโซนสีส้มๆหน่อย ก็ประมาณนี้เดี๋ยวให้ปุ๋ยไปแล้วก็ไม้ต้นนี้ก็จะเป็นไม้ที่โตแล้วก็มีคุณภาพมีความสวยงามในอนาคต เดี๋ยวมาดู ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ที่ทำวันนั้นนะที่ไม้ปลูกคู่ อันนี้ก็เริ่มแผลเริ่มสนิทแล้วใช่ไหม เริ่มกินแผลแล้ว แล้วต่อไปก็จะเป็นไม้ที่ เป็นไม้ต้นเดียวกัน จะติดกัน จะใช้ดอกเดียวมาทำดอกชั้นเดียวนะครับผม ประมาณนี้ก็มีความสวยงาม ดูต้นนี้บ้างเผื่อท่านไหนชอบต้นนี้นะ ต้นนี้ดอกก็ประมาณนี้นะก็สวยผมเองก็จำไม่ได้นะไม้จะใช้ดอกอะไรบ้างมาทำ ก็บางตัวก็ตั้งชื่อขึ้นเองเพราะว่าจะไม้ผสมขึ้นเองบางตัวก็จะรับกิ่งมาทำด้วย ตัวนี้ก็เป็นไม้ที่จัดเอาไว้ก็ต้นขนาดนี้นะ จริงๆตอนแรกว่าจะปล่อย มาดูรากตรงนี้ แต่ว่าก็หาดีแล้วนะ ไม่เป็นมันหาดีแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้แหละโอเคหาดีทุกอย่างนะเนี่ย มัน แข็งแกร่งได้จะได้ ตัวนี้หาค่าไหนชอบอยากเอาไปเลี้ยงนะครับผมตัวนี้ก็ อันนี้อยู่ที่400 บาทต้นนี้ ไม้ฟอร์มโตนะต้นนี้400 บาท หรือมีคนที่ถามมาคู่นี้นะ ถามคู่นี้ อันนี้เป็นไม้ชั้นเดียวที่ทำเอาไว้นะอันนี้คือจัดฟอร์มแบบนี้เรือไปแล้วก็ ถ้าจะรับจะตัดเชือกตัวนี้ออกแล้วก็เอาลงกล่องให้ แล้วก็เราไปจัดฟอร์มแบบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือว่าเราจะไปเปลี่ยนฟอร์มในการปลูกใหม่ก็ได้นะครับผม อันนี้ไปกับคู่ต้นนี้ อันนี้ไม้แบบนี้คือการแกล้งไม้นะแกล้งไม้ให้ไม้ดูเฉาๆจะได้ ได้โขดที่มีเส้นในลำต้น แบบนี้ทำให้ไม้เฉาแล้วก็เรากลับมาให้น้ำแล้วก็ไม้จะเพิ่ม แล้วก็เริ่มตึงขึ้นมาแล้วก็มีความสวยงามอีกแบบหนึ่ง ต้นนี้ คู่นี้ไป550 บาท คู่นี้ไปที่550 บาทนะครับผมหากท่านไหนชอบก็ขอบคุณทักทายเข้ามานะครับผม พอดีลองถ่ายสดดู ผมน่าจะไปถ่ายสดใน ที่โครงการโคกหนองนา ก็เลยไม่รู้ไม่เข้าใจในระบบเท่าไหร่ <laughs> แล้วน่าจะอายนะน่าจะขายหน้านะรู้คือระบบว่าให้หมุนกล้องหน่อยหมุนกล้องหน่อยเอ๊ะหมุนยังไงหมุนไปมาเจอตัวเองเลยเอาออกไป <laughs> โอเคนะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่กำลังชมขอบคุณให้กำลังใจครับผมเดี๋ยวผมก็สายๆนะผมทานข้าวเสร็จก็จะออกไปถ่าย โครงการโคกหนองนาของคุณนานะว่าชวนให้ไปถ่ายที่นั่น น่าจะได้ไปนะ <laughs> ก็น่ากันวันนี้โอเคนะครับผมเดี๋ยวตอนเย็นมาทำงานมาจะทำงานให้ดูว่ามีงานตัวไหนที่จะเอาทำแล้วก็ตอนเย็น รอดูดอกนี้ครับผมว่าจะสวยไหมนะเป็นไม้ที่ผมคัดแล้วนะเนี่ย คัดเก็บสายพันธุ์ ที่จะเอาไว้เสียบต่อแล้วก็มาสร้างงานต้นเล็กอย่างนั้นนะครับผมที่ผมสร้างงานไว้ โอเคขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีนะครับผมอ๋อลืมไปนะครับผม หากท่านไหนสนใจกระถางนะครับผมมีตั้งแต่6 นิ้ว 8 นิ้ว 10 นิ้ว 12 นิ้ว 15 นิ้วก็ทักทายถามสอบถามราคามาได้นะครับผม จะเป็นกระถางส่งจากโรงงานให้นะครับผมก็หาท่านไหนสนใจก็ทักทายเข้ามาได้ ก็คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่สุดขอบคุณมากขอบคุณและขอสวัสดีครับผมสวัสดีครับ